อันว่าเด็กอาศัยแล้วซึ่งความเจริญกล่าวแล้วกับมารดาในการแห่งตนมีการฝนจิตว่าข้าแต่แม่ อันว่ากระผมจากบวชในสำนักของพระเถระดังนี้อันว่ามารดานั้นกล่าวแล้วว่าในพ่ออันว่าดีละ ในการก่อนนั่นเที่ยวอันว่าเราได้กระทำแล้วซึ่งใจว่า อันว่าอัธยาศัยของบุตรอันเราไม่พึงทำลายดังนี้แน่ลูกอันว่าเจ้าจงบวชเถิดดังนี้ ยังบุคคลให้นิมนต์แล้วซึ่งพระเถระ ถวายแล้วซึ่งภิกษาแก่พระเถระนั้นผู้มาแล้วกล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าทาสของท่านย่อมกล่าวว่า อันว่ากระผมจักบวชดังนี้อันว่าเราทั้งหลายพาเอาซึ่งเด็กนี้จักไปสู่วิหารในเวลาเย็นดังนี้ส่งไปแล้วซึ่งพระเถระ พาเอาซึ่งบุตรไปแล้วสู่วิหารด้วยสักการะและสัมมานะอันใหญ่ในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวันมอบถวายแล้วแก่พระเถระ อันว่าพระเถระกล่าวแล้วกับด้วยเด็กนั้นว่าแนติสะเชื่อว่าการบวชเป็นกิริยาอันบุคคลกระทำได้โดยยากย่อมเป็นครั้นเมื่อความต้องการด้วยของอันร้อนยิ่งมีอยู่ อันว่าบรรพชิตย่อมได้ซึ่งของอันเย็นครั้นเมื่อความต้องการด้วยของอันเย็นมีอยู่อันว่าบรรพชิตย่อมได้ซึ่งของอันร้อนยิ่งเชื่อว่าอันบรรพชาทั้งหลายย่อมเป็นอยู่โดยยากก็อันว่าเธอเป็นผู้ถึงทัพแล้วซึ่งความสุขย่อมเป็นดังนี้อันว่าเด็กนั้นกล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่ากระผมจักอาจเพื่อนกระทำซึ่งกิจทั้งปวงตามทำนองแห่งคำอันท่านกล่าวแล้วดังนี้ อันว่าพระเถระกล่าวแล้วว่าอันว่าดีละดังนี้บอกแล้วซึ่งตจะปัญจกกรรมฐาน ด้วยอำนาจแห่งการกระทำไว้ในใจโดยความเป็นของปฏิกูลแก่เด็กนั้นอย่างเด็กนั้นให้บวชแล้ว จึงอยู่อันว่าอันภิกษุบอกซึ่งอาการ32แม้ทั้งสิ้นย่อมควรนั่นเทียว อันว่ากรรมฐานมีประชุมแห่งอาการห้ามีหนังเป็นที่สุดรอบเป็นอารมณ์อันภิกษุผู้ไม่อาจอยู่เพื่ออันบอกซึ่งอาการทั้งปวงพึงบอกนั่นเทียว ด้วยว่าอันว่ากรรมฐานนี้อันพระพุทธเจ้าทั้งปวงทั้งหลายไม่ทรงละแล้วนั่นเทียว อันว่าการกำหนดซึ่งภิกษุทั้งหลายก็ดีซึ่งภิกษุณีทั้งหลายก็ดี ซึ่งอุบาสกทั้งหลายก็ดีซึ่งอุบาสิกาทั้งหลายก็ดีผู้บรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์ ในอาการทั้งหลายมีผมเป็นต้นหนาในเพราะส่วนหนึ่งหนึ่งย่อมไม่มีก่อนว่าภิกษุทั้งหลายผู้ไม่ฉลาดเมื่อยังกุลบุตรให้บวชย่อมยังอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ให้ฉิบหาย เพราะเหตุนั้นอันว่าพระเถระบอกแล้วซึ่งกรรมฐานเทียวยังเด็กให้บวชแล้ว ยังเด็กนั้นให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วในศีลทั้งหลาย10อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายกระทำอยู่ซึ่งสักการะแก่บุตรผู้บวชแล้วได้ถวายแล้วซึ่งข้ามัทุปายาตมีน้ำอันน้อยนั่นเทียวแก่หมู่แห่งภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขในวิหารนั่นเทียวตลอดวัน7